สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้ดองใส่แกงไก่ ใส่ไก่เนาะเนี่ย กินกับข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวเหนียวเด้อ มาเด้อกินด้วยกัน นี่กินแกงไก่นะ เดี๋ยวซดน้ำดูก่อน อร่อย นี่ไก่ ญาติใช้มือเด้อ นี่หน่อไม้ดอง อร่อย เดี๋ยวจะให้ดู หัวกุ้ง ใครเคยกินบ้าง เพื่อนเขาทำแบบใส่สมุนไพร หัวกุ้งแบบนี้ ที่เขาเอาตัวไปทำใส่ส้มตำอ่ะ อร่อย หัวกุ้ง อร่อยเด้อล่ะ เอากินแกงหน่อไม้ต่อ วันนี้อร่อยเด้อกับข้าว ไก่เปื่อยมาก ไก่นุ่ม โอเค แค่นี้แหละ อร่อยมาก